ถ้าเลือกได้นะครับ เพื่อนๆอยากจะมีรายได้เดือนละ สองหมื่น หรือว่าเดือนละ สองแสน ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wellness Hub นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีเรื่องดีๆนะครับอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับระดับความสมบูรณ์ของร่างกายหรือว่าสุขภาพนั่นเองนะครับว่ามันไม่ได้มีระดับแค่ ดีปกตินะครับกับไม่ดีเจ็บป่วยนะครับมันไม่ได้มีแค่สองอย่างนี้นะครับมันมีระดับของความ สมบูรณ์ของร่างกายนะครับอยู่นะครับก็เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าในช่วงชีวิตหนึ่งนะครับของทุกคนเนี่ยจะมีช่วงที่เราเจริญเติบโตสูงสุดนะครับช่วงที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวที่สุด ฟิตที่สุด firm ที่สุดนะครับสะพรั่งที่สุดนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร่างกายเจริญเติบโตที่สุดแล้วนะฮะก็อยู่ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายจะค่อยๆเสื่อมถอยจะค่อยๆเสื่อมชราลงนะครับโดยที่ความแก่ชราความเสื่อมชราเนี่ยมันจะค่อยๆสะสมนะครับตั้งแต่ส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกายก็คือเซลล์นะครับจากเซลล์เนี่ยพอสะสมความเสื่อมชรามากเข้ามากเข้านะครับ ก็เป็นการสะสมความเสื่อมชราระดับเนื้อเยื่อ จากเนื้อเยื่อถ้าเกิดมีความเสื่อมความชราสะสมมากเข้ามากเข้านะครับก็จะเริ่มสะสมมาเป็นอวัยวะนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าอวัยวะของเราเนี่ย สะสมความเสื่อมชรามากจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยครับความเสื่อมชรามันจะต้องแสดงออกมานะครับซึ่งแสดงออกมาเป็นโรคนะครับที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยที่เราเป็นโรคขึ้นมานะครับแล้วเราต้องไปหาหมอต้องไปโรงพยาบาลต้องไปหา ไปคลินิกเพื่อไปรักษานะครับโรคเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะเป็นโรคที่เรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับหรือว่าโรค เอ็น ซี ดี ทั้งหลายแหล่นะครับ กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ที่เพื่อนๆเห็นไปก่อนหน้านี้นะครับสาเหตุส่วนใหญ่นะครับก็จะเกิดจากพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการนอนพฤติกรรมการออกกำลังกายนะครับพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์นะครับรวมไปแม้กระทั่งพฤติกรรมของอารมณ์นะครับที่เรามีต่อตัวเองมีต่อคนรอบข้างนะครับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีวันเดียวนะครับแต่มันเป็นการสะสมครับผม สิ่งที่เราทำทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ถ้าสมมุตินะครับมันไปมีผลเร่งนะครับให้การเสื่อมชราซึ่งปกติเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นธรรมดาใช่ไหมฮะทำให้การเสื่อมชราเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วนะครับ ไอ้โรค เอ็น ซี ดี ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นเร็วมากกว่าปกตินะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไอ้สิ่งที่เราทำทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันไปมีผลยับยั้งทำให้การเสื่อมชราเนี่ยมันช้าลงนะครับเหมือนเบรกนะฮะ มันก็อาจจะทำให้กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นช้า หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือจุดที่ร่างกายนะครับสมบูรณ์สูงสุดนะครับอยู่ในช่วงที่เรา firm ที่สุดฟิตที่สุดหนุ่มสาวสุดคือวัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะฮะหลังจากนั้นร่างกายจะค่อยๆสะสมความเสื่อมชรานะครับตั้งแต่ระดับเซลล์นะครับเนื้อเยื่ออวัยวะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงจุดสุดท้ายละที่ร่างกายไม่สามารถรับได้ละต้องแสดงออกมาเป็นโรคนะครับที่ให้เราต้องไปหาหมอต้องไปโรงพยาบาลต้องไป รักษาตัวเองเนี่ยตรงนี้เรียกว่า well illness นะครับตรงนี้คือ wellness ตรงนี้คือ illness นะครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับเรื่องของตัวเงินนะครับเรื่องของรายได้จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับอันนี้คือจุดต่ำสุดใช่ไหมที่ร่างกายจะต้องเอ่อสามารถรับได้ละถ้าต่ำกว่านี้ปุ๊บร่างกายจะเป็นโรคละยกตัวอย่างเช่นเรามีรายได้เราต้องการนะขั้นต่ำสุดที่เราต้องการเนี่ยรายได้ต่อเดือนนะครับสามสิบวันพอดีกินพอดีใช้นะครับสามสิบวันอยู่ที่ สองหมื่น บาทอันนี้คือมินิมัมนะครับ ถ้าต่ำกว่า สองหมื่น ปุ๊บไม่พอกินไม่พอใช้ละยกตัวอย่างสมมติเรามีรายได้เดือนละ หมื่นแปดพัน เนี่ยอาจจะใช้มาแค่ยี่สิบห้าวันก็คือหมดละไม่พอกินละ อันนี้คือขั้นต่ำสุด illness นะครับสมมุตินะเราไม่ใช่แค่ไม่เจ็บไม่ป่วยนะแต่เรามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นมาอีก step step หนึ่งนะครับสมมติเรามีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น แน่นอนว่า ห้าหมื่น เนี่ย มันมากกว่า สองหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยแน่นอนพอกินพอใช้ เราอาจจะมีรายได้เหลือพอที่จะเก็บนะครับอาจจะมีเงินพอที่จะไป ซื้อรถอีโคคาร์นะครับอาจจะไปซื้อมอไซค์ได้ละนะครับหรือถ้าเกิดเรามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับเรามีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทนะครับ แน่นอนมันต้องมากกว่า สองหมื่น อยู่ละมันไม่เจ็บไม่ป่วยแน่นอนแต่มันเหลือทั้ง แปดหมื่น ไง เราอาจจะพอที่จะไปซื้อบ้าน ทาวน์เฮาส์นะครับซื้อรถขนาดกลางอยู่นะครับอาจจะมีเงินไปเที่ยวไปลงทุนอะไรมากขึ้นนะครับถ้าเราแข็งแรงก็มี step หนึ่งนะเป็นแสนห้านะครับแน่นอนว่าเราจะซื้อบ้านเดี่ยวได้ละมันเกินกว่า สองหมื่น อยู่แล้วมันเหลือเยอะแยะนะครับเราก็จะเริ่มไป ท่องเที่ยวนะครับในประเทศในต่างประเทศได้ละหรือถ้าเกิดเราอยู่ในจุดที่ optimum ที่สุดเลยจุดที่เราเรียกว่า wellness ที่สุดนะครับเรามีรายได้เดือนละ สองแสน บาทนะครับโอ้โห สองแสน นี่ ไม่ต้องไม่ต้องนึกภาพเนาะนึกแค่แค่จินตนาการใครก็นึกออกว่า สองแสน จะทำอะไรได้บ้างนะครับสมมติเราตัดเลยนะครึ่งหนึ่งนะแสนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้นะครับเหลืออีกแสนหนึ่งเนี่ยเอาไว้กินไว้ใช้ให้หมดนะครับ เราก็มีทั้งคุณภาพชีวิตที่ดีมีทั้งลีลาการใช้ชีวิตที่ดีนะครับอันเนี้ยอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับนี่คือจุดที่เรียกว่าต่ำที่สุดหรือว่า illness นะครับเราต้องกินเราต้องการกินต้องการใช้เดือนละ สองหมื่น นะครับต่ำกว่านี้ปุ๊บเป็นโรคแล้วไม่พอกินไม่พอใช้ต่อเดือนนะครับถ้าเรามีรายได้เดือนละ สองแสน นะครับนี่คือจุดที่เรียกว่าร่างกายเจริญเอ้ยร่างกายเนี่ยสมบูรณ์สูงสุดฟิตที่สุด firm ที่สุดนะครับหรือว่า wellness นั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าระดับของสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปกติกับเป็นโรคนะครับมันมีระดับ สองหมื่น สองแสน ของมันอยู่นะครับเราไม่จำเป็นต้องรอให้ความดันโลหิตของเราเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยส สามสิบ แปดสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด เราถึงจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอให้ระดับ fasting blood sugar นะครับ หรือว่าน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยถึงจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวาน และเราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ระดับไตรกลีเซอไรด์ แอล ดี แอล ของเราเนี่ยมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยถึงจะถูกวินิจฉัยว่าเป็น dyslipidemia หรือว่าไขมันในเลือดผิดปกตินะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอให้รายได้ของเราเนี่ยต่ำกว่า สองหมื่น นะครับ เราถึงจะเริ่มดูแลตัวเอง เราถึงจะเริ่มตระหนัก เราถึงจะเริ่มใส่ใจต่อร่างกายตัวเองนะครับ เราสามารถที่จะมีระดับรายได้และมีระดับของสุขภาพเนี่ยที่มันมากกว่า สองหมื่น สองหมื่น ขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนนะมันบังคับกันไม่ได้นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองไปถามตัวเองว่าสุดท้ายนะครับ ถ้าเราเลือกได้นะเพื่อนๆ เราอยากจะมีรายได้เดือนละ สองหมื่น นะครับ หรือว่าเดือนละ สองแสน ครับ